โอ้ย ดู สนุกใหญ่เลย ท่านใดที่แชร์แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ดูค่ะ
กินน้ำแดง
ดำน้ำเก่งมากวันนี้แปลงร่างกลายเป็นปลาไปแล้ว โอ้ยดูค่ะ โอ้ยโอ้ยดูค่ะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย ดู เอาเอาเอา โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย อารมณ์เสียให้พี่บ๊อบพี่บ๊อบเล่นคนเดียว เอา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  โอ้ย ไม่ไหวละ พี่บ๊อบเล่นคนเดียวไม่ได้นะ ดูดู
จะหลอก
ดูโอ้ย
วันนี้กินเลยดึงดึงหรอ
โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนพาน้องจูเนียร์กับพี่บ๊อบ มาอาบน้ำกันร้อนมากๆวันนี้ พบกับอ่างกุชชี่น้องจูนะคะตบมือตบมือแล้ว ตบมือแล้ว สนุกกันอยู่สองคน สวัสดีค่ะเข้ามาคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ครอบครัวช้างน้องจูเนียร์ด้วยนะคะจูเนียร์อาบน้ำเหรอ เอฟ ซี ขอนแก่นสวัสดีค่ะคุณแม่สุกัญญา เย็นเย็นสวัสดีคุณแม่บุญเลี้ยงค่ะที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยค่ะ วันนี้ร้อนมาก ดูค่ะ นี่ดูค่ะอารมณ์ดี อารมณ์ดีใหญ่เลยวันนี้ อ่างกุชชี่น้องจูนะคะวันนี้ แช่น้ำนม ดูดูคือแบบจะหวงเล่นคนเดียวอะว่างั้นคือแบบ ดู
มีหลอกออกมาทันเมื่อกี้
แมนเนาะโอ้ยดู อุ้ยดูค่ะ เมามันมากๆสนุกมาก นี่ จอย อุ้ยดูค่ะ เย็นสบายเลยคุณแม่สุกัญญาร้อนวันนี้ร้อนมากๆร้อนจริงๆวันนี้ ไม่ไหวไม่ไหววันนี้พี่จูขอโดดน้ำก่อน ดูค่ะ
ยืน
ดูค่ะ
ยืน
เข้ามาคอมเมนต์พูดทักพูดคุยกันได้นะคะแม่แม่ทางนู้นร้อนไหมวันนี้เชียงใหม่ร้อนมากร้อนมากๆเลยวันนี้ ดู สนุกเขาใหญ่เลย โอ้ยดูค่ะ ดู ขอบคุณค่ะคุณแม่พวงทองน่ารักขอบคุณค่ะ อีกนิดเดียวจูจะเต็มอ่างแล้วคือตอนนี้ก็กางเอาคนเดียวแล้วค่ะหวง ดู ดู
เนี่ยออกมาก่อน
จะแปลงร่างแล้วนะคะแม่แม่ วันนี้น้องจูจะแปลงร่างกลายเป็นปลาแล้ว
ฮ่า
หายดู
ออกมาก่อน
เล่นกับพี่ดูค่ะ ดูดูอุ้ยดูค่ะ ตุ้ม ดู ดูหยอก <laughs> พี่บ๊อบ ทั้งเล่นทั้งแบบ จะเล่นคนเดียวดูกลางเอาเต็มเต็มเต็มถังเลย ขอบคุณค่ะคุณแม่ธนากรคุณแม่ดวงฤทัย
โอ
นายหัว้ชุมพรสวัสดีค่ะวันนี้ พาน้องจูเนียร์เล่นน้ำค่ะร้อนมาก เชียงใหม่ร้อนมากๆค่ะวันนี้ ดู ดู พี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยพี่ก็ซนพอๆกันกับน้อง <laughs> ชื่นใจเลยด้วย ตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ตรงไหนแล้วดำน้ำวันนี้แปลงร่าง จากช้างกลายเป็นช้างน้ำดูค่ะ
นอนเลย นอนอาบแดดเลย
อุ้ยดู
ดูนี่ดูน้ำจะท่วมบ้านเขาแล้ว
ขอบคุณค่ะน่ารักจังเลยดูค่ะ แช่ก่อน อ่างกุชชี่แช่ ดู ดุมๆไปละ
อ่า ลงลง
<laughs> อุ้ย ดู
ต่ำเขาจมูกเลยจังไดนี่
อุ้ยดูค่ะชอบมากชอบมากๆเลยค่ะ
โอ้ โห
ถูกใจอ่างน้ำนี้ ดูค่ะ
ไม่อาบไม่กล้าอาบน้ำ
<laughs> ใช่คุณแม่ดวงฤทัยแบบคุณพ่อบุญเลี้ยงแชร์แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆท่านใดที่กดไลค์กดแชร์แล้วขอขอบพระคุณมากๆค่ะ สนุกใหญ่เลย ท่านใดที่แชร์แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะคะดูค่ะ
ที่เตียงเยี่ยมเตียม น้ำใด
ดำน้ำเก่งมากวันนี้แปลงร่างกลายเป็นปลาไปแล้ว อุ้ยดูค่ะ
I love you.
อุ้ยอุ้ยดูค่ะ
โอ้
คือแบบ แม่ธันวาแม่ธันวาอู้แม่ธันวาไม่เรียกหาเลย ดูค่ะ
อันนี้ออกมา
คุณแม่คุณแม่มองอยู่ข้างใน ดู
โอเค
โอ้ยสนุกเขาใหญ่เลยค่ะ
สนุกนี่เลย
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ดำน้ำเก่งมาก ถูกใจอ่างนี้ค่ะอากาศร้อนด้วยวันนี้ได้เล่นน้ำสบายใจเลย
ดำน้ำ ว้าสบาย สบายแท้
ยังไม่เลิกเล่น ดู
น้ำที่ท่วมละ
โอ้
น้ำทะเลที่ท่วม
ยดู จุยน้ำมันไหลออกบ่มงทอละมึงมึง
เจ็บ
สวัสดีค่ะ
ลำบาก
คุณแม่ปานตะวัน
วะ
คุณแม่พริกหวานดูค่ะ
คนมาดีบาก
แล้วก็ทุกทุกท่านเลยที่คอมเมนต์เข้ามานะคะน้องจูดำน้ำเก่งมากดูค่ะ
มีแต่นี่ก็โต แต่น้องคงนั้นเป็นมุมผสมใจเดียวกันคนดู เดี๋ยว
ถูกใจน้องจูอย่างแรงใช่คุณแม่
วันกระโดดว่าพี่ไม่มีบัตรแกบัตรลงไปตรง ว่ากู
ดูค่ะ ชอบมาก
ที่มัน ลำบาก จะโต
คุณแม่สุกัญญาแชร์ให้แล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่สุกัญญามากๆเลย แชร์ให้แล้ว ภาพนี้ต้องขยาย
ยังไม่ตื่น
คุณแม่ยาทีด้วยใช่ไหมแม่ควานอ่านชื่อผิดขอประทานอภัยด้วยนะคะ น้องไม่เข้าในร่มหรอกร่ม ดูค่ะ
ดูจังหวัด
พ่อไปใช้ ดูค่ะ พี่บ๊อบบน บนน้องจูเล่นคนเดียว ดูแค่พี่จูเบียดนิดๆพี่บ๊อบก็จะออกจากถังไปละ เพจนี้เพจนี้ไลฟ์ด้วยกันค่ะไลฟ์ด้วยกันกับน้องกอย่าแต่ว่าอยู่คนละที่กันนะคะน้องจูเนียร์อยู่เชียงใหม่ค่ะน้องกอย่าอยู่พังงา ก็จะมาไลฟ์สดสลับกันให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ชื่นใจได้ชมค่ะ พ่อควันไปไหน พ่อควันไปไหนฮะ สงสัยพ่อ ระวังไม่สบายพี่บ๊อบดูค่ะทั้งพี่ทั้งน้อง โจ้ย พ่อไปใส่ เออ สาม แบก <laughs> สระกลางแจ้งสนุกมากๆเลยค่ะดูค่ะ เดี๋ยวคุณแม่เรียกแล้วคุณแม่เรียกแล้ว เอ้ยเอ้ยดู